안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เราก็มีเกมใหม่จะมาแนะนำนะคะ กับเกม Ace Racer นะคะ เป็นเกมที่เกมแข่งรถนะคะ ลักษณะก็คล้ายคล้ายเกม Speed Drifter นะคะ เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะคะ นี่ค่ะคือรถสวยมากนะคะ ก็แบบคือมาดูกันนะคะว่า เอ้ย รถมีรถอะไรบ้างนะคะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะรถเยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยแก คือรถสวยมากนะคะ นี่ค่ะดูเต็มๆเลยค่ะ สวยนะคะ คือกราฟิกเวอร์มาก สมจริงเวอร์ คันนี้ก็สวยแม่ สวยเกิน รถเกิน เวอร์เกินนะคะ แล้วรถก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะคะ แล้วก็แบ่ง สามสายนะคะ เป็นสาย speed นี่นะคะ ก็คือเป็นสาย speed นะคะ ทุกคนนี่คือสาย speed จะเป็นสายที่แบบว่าจะเน้นไปทางแบบเร็วค่ะ และต่อไปก็คือเป็นสาย support นะคะ คันนี้ก็จะเป็นสาย support นะแกก็จะมีเยอะเหมือนกันนะคะ support ก็จะเอาไว้ช่วยเพื่อนนะคะ แล้วก็สายสุดท้ายนะคะก็คือสาย damage นะคะ ทุกคนเป็นสายโจมตีนั่นแหละค่ะ ก็จะสร้าง damage ให้กับคู่แข่งคนอื่นนะคะ แก เออ สวยมาก มีแต่รถคันสวยๆมาก เวอร์เกินรถเกิน โอเคค่ะ เกมก็สวยจริงแม่ คือดูค่ะ แล้วก็จะมี skin นู่นนี่นั่นมากมายนะคะ แล้วก็จะมีโหมดให้เล่นให้เลือกเล่นหลายโหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นโหมดธรรมดานะคะ ก็จะมีหลากหลายด่านนะคะ ก็จะมีระดับความยากความง่ายแตกต่างกันนะคะหนึ่งดาวก็คือง่ายมาก แบบ easy สองดาวก็คือเริ่มยากขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็สามดาวนะคะ ก็ถือว่ายากนะคะ แต่ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยังมีอีกหลายดาวนะคะ ยากกว่านี้ก็มีนะคะ โอเคค่ะ ตานี้ฉันจะมาเล่นสองโหมดนี้นะคะ ก็คือโหมดนี้นะคะ โหมดธรรมดาหนึ่งครั้ง แล้วก็โหมดแบบเป็นโหมดพิเศษนะคะ ที่เราสามารถเปลี่ยนรถไปตามที่แบบว่าเราต้องการได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายโหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเล่นกันแข่งแบบสามทีมนะคะ เป็นแข่งแบบสาม สาม สาม สามนะคะ ฝั่งละสามนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มเลยไปเลย
ค่ะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอห้องก่อนนะคะ โอเคค่ะ รอห้อง โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลย โอเคค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าดิฉันจะเด๋อไหมนะคะ โอเคค่ะ ดูฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามเอารถสาย speed มาสองนะคะ แล้วก็สาย damage หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ส่วนฝั่งเราก็คือครบเซตเลยนะคะ โอเคค่ะ รอโหลดเข้าจ้า รถคือสวยมาก สวยทุกคันเลยแม่ เดี๋ยวก็ในอนาคตอาจจะมีอัปเดตรถใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลย โอเคค่ะ เซตทีมเดียวกันค่ะ ชุดเดียวกันเลยค่ะ คอนเซปต์เดียวกันเลย ว้าย ฝั่งตรงข้าม มาคนละฝั่งแล้วกัน มาคนละทีมหรือเปล่านะ โอเคค่ะ เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม go ค่ะ ไปค่ะ เลิศค่ะ พุ่งไปเลยค่ะ จวดเลยค่ะ จวดเลยค่ะ เออ เจอโค้งค่ะ drift ค่ะ เออ เลิศค่ะ โอ๊ยว้ายว้ายจะแหกโค้งแน่นอน ไม่แหกค่ะ โค้งอีกรอบค่ะ ไปเลยค่ะ มาค่ะ แว้นมาเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เอาไงคะ พุ่งไปเลยค่ะ เพิ่ม speed เลย โค้งค่ะ แหกโค้งไหมคะ เออ ไม่แหกค่ะ ว้ายอ๋อติดคือ โอ๊ย พุ่งใหม่ค่ะ ไปค่ะ run เลยค่ะ โอเคค่ะอ้าแหกโค้งไม่ทันอ๋อติดคืออ๋อโอเคค่ะ ไปค่ะ เออ ไปค่ะ พุ่งเลยแม่ พุ่งเลยจ้า ไม่ให้ตามทันหรอกค่ะ ไม่ให้มาหรอกค่ะ ที่หนึ่งต้องเป็นของฉันค่ะ ไปค่ะ จวดโค้งค่ะ โค้งอีกอ้ายแหกโค้งอ๋อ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 ไปค่ะอ้ายพุ่งเลยค่ะ จวดเลยค่ะ ultimate ไปเลยค่ะ เพิ่มความเร็วค่ะ พุ่งเลยค่ะ เออ เพิ่มเลยค่ะ ไปเลย จวดค่ะ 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 เออเออพุ่งไปเลยค่ะ ลอยเลยค่ะ drift โค้งค่ะ เออไม่แหกค่ะ ไม่แหก จะแหกไหมคะ โอเคค่ะ โค้งว้ายโอ้ยผีหลอก เมื่อกี้มาได้ไงอ่ะอ๋อ พุ่งค่ะ พุ่งค่ะอ้ายไปค่ะ จวดค่ะ จวด อืม ไปค่ะ โค้งอีกรอบค่ะ drift เลยค่ะ ไปค่ะ โค้งแบบกว้างๆค่ะ ไปเลย พุ่งไปเลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ยติดคืออ้ายติดคืออ่ะพุ่งต่อค่ะ ไม่ให้หรอกค่ะ ที่หนึ่งต้องเป็นของฉันค่ะ เข้าเส้นชัยรอบแรกไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้ฉันนำโด่งเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ โอเคค่ะอ้าแหกโค้งอ๋ออ๋อแหกโค้งเยอะมากค่ะ กระเทยแหกโค้งค่ะ พุ่งไปเลยค่ะ เพิ่ม speed run เลยค่ะ ไปค่ะอ๋อไม่มีใครตามฉันทันแล้วค่ะ โอ้ที่หนึ่งก็ต้องเป็นของแม่อยู่แล้วค่ะ เพิ่มค่ะ ulti ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ พุ่งจวดเลยค่ะอ้าแหกโค้งเลยโค้งค่ะอ้าแหกโค้งค่ะอ้าติดคืออ๋อไปค่ะอ้ายไม่ให้ค่ะ ที่หนึ่งต้องเป็นของฉันค่ะ ที่หนึ่งต้องเป็นของฉันค่ะ มงต้องเป็นของฉันค่ะ ไม่ให้ค่ะ พุ่งจวดเลยค่ะ drift ค่ะ drift โค้งค่ะ เออ เลิศค่ะ พุ่งเลยค่ะ เลยโค้งอีกแล้วเอ้ยโค้งอีกอ้ายอ๋อไปค่ะ โอเคค่ะว้ายฝั่งตรงข้ามไล่ตามดิฉันมาติดๆแล้วค่ะ ไม่ยอมค่ะ เพิ่ม speed ค่ะ ไปเลยค่ะ พุ่งเลยค่ะ พุ่งเลยค่ะ จวดเลยค่ะ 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 ลอยไปเลยค่ะ โอเคค่ะ โค้งหักศอกหักไปเลยค่ะ อ้าว ว้าว ไปเลยค่ะ สวยค่ะ สวย พุ่งไปเลยค่ะ โค้งอีกรอบค่ะ เออเออไม่แหกโค้งค่ะ ไม่แหกค่ะ ไม่แหก ไปค่ะ เพิ่ม speed อีกอ้ายไม่ถึงอ้ายอ้ายโค้งค่ะ โค้งค่ะเลยอ้าโค้งอ้าอ๋อไปค่ะ พุ่งค่ะ พุ่งเลยค่ะ พุ่งเลยค่ะอ้า อ้ายไปเลยค่ะอ้ายเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วอ้าว drift เข้าสวยๆค่ะเลิศค่ะโอ้โห โอ้โหที่หนึ่งก็ต้องเป็นของฉันอยู่แล้วค่ะไม่มีใครจะสู้ดิฉันได้หรอกค่ะอ๋อ อ๋อ อ๋อ number one ค่ะเลิศค่ะสวยเก๋เลิศเกินเวอร์เกิน เอ็ม วี พี มันก็ต้องแน่อยู่แล้วค่ะดิฉันนี่แหละค่ะสวยเกินค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะเลิศค่ะ โอเคค่ะไหนขอดูสกอร์ดิฉันก่อนนะคะโอ้ยก็คนมันสวยอะเนาะเออ โอเคค่ะเราจะไปเล่นกันอีกโหมดหนึ่งนะคะโอเคค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะไปค่ะกดโหมดนี้เลยค่ะโหมดที่สองนะคะลักษณะเกมก็คล้ายๆกันเลยนะคะแข่งรถเหมือนกันนะคะแต่ความพิเศษก็คือเราสามารถ เปลี่ยนเป็นรถคันอื่นได้นะคะโอเคค่ะแข่งแบบทีมเหมือนเดิมนะคะ ตานี้ฉันไม่รู้นะคะว่าดิฉันจะสามารถได้ที่หนึ่งได้ไหมนะคะก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะรถฝั่งตรงข้ามนะคะเก๋มากแกสวยเกิน แม่ โอเคค่ะ เริ่มเลยระหว่างนี้เราก็รอโหลดเข้าเลยจ้า โอเคค่ะไปค่ะ เราก็อยู่ที่แบบหุบเหวนะคะภูเขาเต็มไปหมดเลยนะคะทางคดเคี้ยวเวอร์โอเคค่ะ รถสวยเกินแม่สวยสมจริงเกิน เริ่มเลยค่ะพุ่งไปเลยค่ะอ้าฉันออกตัวช้าไปนิดนึงอ้ายออกตัวช้าไปนิดนึงอ๋อไม่ได้นะฉันอยู่ที่สองอ้ายอ้ายที่สี่แล้วอ้ายตกแล้วค่ะอ้ายแย่แล้วค่ะที่หกแล้วค่ะโอ้ยแข่งเร็วเกินเก่งเกินโอ้ยพี่อ๋อดีฟค่ะอ้ายแหกโค้งไหมคะแหกโค้งไหมไม่แหกค่ะไปค่ะอ๋อฉันอยู่ที่โลแล้วค่ะแย่มากอ๋อ โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะโค้งค่ะ โค้งค่ะตานี้ตาแรกนะคะกับโหมดนี้นะคะก็ยังเล่นไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะโอเคค่ะเอาอันไหนดีเอาอันกลางแล้วกันค่ะเปลี่ยนรถค่ะโอเคค่ะพุ่งไปเลยค่ะจวดไปเลยค่ะเปลี่ยนรถค่ะดีฟเลยค่ะเอออ๋อฉันอยู่ที่ห้าแล้วล่ะค่ะเลิศเกินโอเคค่ะเอาเอาเอาค่ะข้างหน้าน่ะอย่านะคะอย่ามั่นค่ะอ๋อ อ๋อแหกโค้งอ้ายอ้ายอ้ายโอเคค่ะได้แล้วอีกอ้ายอะไรเนี่ยอ๋อ อ๋อเปลี่ยนเป็นคันไหนดีเอาคันไหนดีเอาคันนี้แล้วกันไปค่ะอ้ายติดเขาอ๋อชนเขาโอ้ยตายแล้วบินไปเลยค่ะเหาะไปเลยค่ะอ้ายแหกไหมคะเนี่ยโอ้ฉันอยู่ที่ห้าอ๋ออ๋ออ๋อดีฟค่ะอ๋อเพิ่ม speed ค่ะโอ้ยตามไม่ทันแล้วแม่เร็วเกินอ้ายโดนแซงอีกแล้วอ๋อเอาเอาเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอากลางแล้วกันค่ะเออไปค่ะเออเอาเอาดีฟค่ะอ้ายไม่ได้แหกแน่อ้าชนคืออ้ายไปค่ะเพิ่มอ้าอ๋อติดคืออีกแล้วโอ้ยติดคือเก่งโอ้ยตายแล้ว อ้ายดีค่ะอ้ายฉันไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนต้องได้ค่ะ เพื่อนต้องได้นะคะอ้ายโค้งค่ะอ้ายเราแข่งเป็นทีมนะคะทุกคนไปเลยค่ะ จวดเลยค่ะ รีบเร่งไปเลยค่ะ เร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องค่ะอ๋อไม่ทันเลยแม่เขาไปไกลเกิน ไกลเกิน โอ้ยโอ้ยทางก็คดเคี้ยวเกินแม่โอ้ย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 งงอ้ายฝั่งตรงข้ามเข้าเส้นชัยแล้วอ้ายอ้ายฉันต้องไปแล้วค่ะ เอากลางเลยค่ะอ้าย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 ติดอ้าไม่ทัน ไม่ทันอ้ายอีกนิดเดียวโอ้แพ้จ้ะแกแย่เกิน โอเคค่ะ สรุปก็คือฝั่งตรงข้ามชนะนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เกมนี้สนุกจริงนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย